กลายเป็นคู่จิ้นเคมีใหม่ที่แฟนๆหลงรักและเชียร์สุดๆไปเลยสำหรับยูโร ยศวรรธน์และพิ้งค์พลอย ปภาวดี จากละครสามีชั่วคืนทางช่อง 7 HD นอกจากละครจะปังแล้วกระแสคู่จิ้นก็ปังไม่แพ้กัน จนเกิดแฮชแท็กคู่ UPink และ UP วันนี้ทาง NEWSPLUS ได้รวบรวมโมเมนต์ชวนจิ้นของทั้งคู่มาฝากแฟนๆ ก่อนที่ละครสามีชั่วคืนจะลาจอ รับรองว่าแฟนๆฟินตามอย่างแน่นอน เพราะทั้งคู่ดูเหมาะสมกันแบบสุดๆ ไม่รู้ว่าจะมีลุ้นนอกจอกันหรือเปล่านะ เพราะเท่าที่รู้ว่าสเตตัสของทั้งคู่นั้นยังโสดทั้งคู่ด้วยนะจ๊ะ และอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ในตอนจบของละครสามีชั่วคืน ที่จะลาจอในวันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 และ Facebook Live CH7HD หรือรับชมย้อนหลังได้ทาง BUGABOO TV นะจ๊ะ